สวัสดีครับก็ อันนี้เราก็จะมา ดูตัวอย่างนะครับการนำกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ มาคำนวณ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะครับ ทีนี้ โจทย์ข้อนี้นะครับบอกว่า ใช้เชือกแขวนวัตถุ มวล 5 กิโลกรัม แขวนไว้นิ่งๆแรงตึงเชือก T มีค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นโจทย์ง่ายๆนะ เราก็1นะครับ ก็ลองกลับไปดูย้อนกลับไปดูขั้นตอนนะ เป็น ให้เป็นเขาเรียกให้เป็น เป็นกลยุทธ์ไว้สำหรับการแก้โจทย์ปัญหานะครับ ก็คือ1ก็ให้เขียนภาพของ เวกเตอร์ของแรงภายนอกนะ ของแรงทุกแรงนี่หมายถึงแรงภายนอกที่กระทำต่อวัตถุนะครับ ที่กระทำต่อ ระบบที่เราพิจารณา 2 พอเราได้ แผนภาพของเวกเตอร์ของแรงภายนอกแล้วก็อันที่2ก็คือมาเขียนกรอบอ้างอิงแกน x แกน y 3 เราก็มาดูว่า แรงไหนที่ไม่อยู่ในแนวแกน x y เนี่ยก็แยกองค์ประกอบมันซะ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ กฎการเคลื่อนที่ของข้อที่2ของนิวตันนะซิกมา F เท่ากับ ma ก็ให้เป็น ขั้นตอนคร่าวๆไว้นะให้เป็นแนวไว้ให้เป็นแนว ให้เป็นหลักยึดไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็ลอง ทำตาม4ขั้นนี้ดู นะครับ เอาละ ครูก็จะเริ่มมา ขั้นที่1ก็เริ่มจะใส่แรงภายนอก ให้กับ ระบบของเรา นะครับ ก็คือ 1 แรงที่เชือกดึงวัตถุนะแขวนวัตถุมวล m ก็มีเชือก ดึงเอาไว้1เส้นตรงนี้ อันนี้ครูก็ มันมีอยู่แล้วนะในภาพก็เลยไม่เขียนเพิ่มนะ อันนี้ก็เป็น1ในแรงภายนอก ทีนี้2วัตถุ แขวนเอาไว้ใกล้ๆผิวโลกก็ต้องมีแรงที่โลกดึงวัตถุลงมา น้ำหนักของวัตถุหรือว่าแรงที่โลกดึงวัตถุลงมา ก็เขาจะแทนด้วย mg ก็น่าจะหมดนะ มี2แรง แล้วก็ เรารู้ ความเร่งของ ระบบนะเราความเร่งของระบบก็ใส่เลยครับ a เท่ากับ0นะ โจทย์บอกว่าแขวนไว้นิ่ง แสดงว่า ระบบนั้นความเร่งเป็น0แล้วก็อีกอันนึงต่อไปนะไม่ใช่ ต่อไปก็ใส่กรอบอ้างอิงครับ ครูก็เลือกให้ y นะแกน y อยู่ในแนวดิ่งขึ้นด้านบนเป็น บวกนะก็ให้ y เป็นบวกอย่างนี้ ทีนี้ก็มาดูนะ ก็มาดูว่ามีแรงไหนที่ต้องแยกองค์ประกอบของเวกเตอร์บ้าง ก็ไม่มี ในเมื่อไม่มีเนี่ยเราก็ใช้ซิกมา f y เท่ากับ may ซิกมา fy เท่ากับ may ก็ใส่เลย ซิกมา ขอเขียนตรงนี้เลยแล้วกันซิกมา fy เท่ากับ may แรงในแนวแกน y นะครับก็คือแรงที่อยู่ในแนวดิ่งเนี่ยเราเลือกให้ขึ้นเป็นบวกนะตามแกนตามกรอบอ้างอิงของเรา แกน x แกน y เนี่ย ก็ t ก็เลยเป็นบวก mg ก็จะเป็นลบนะ ถ้าชี้ขึ้นเป็นบวกชี้ในทิศทางตรงข้ามก็จะเป็นลบ แบบนี้เสมอนะถ้าไปทางนึงเป็นบวกทางตรงข้ามจะเป็นลบ ก็ t ลบ mg เครื่องหมายบวกลบนะต้องไม่ลืมนะเครื่องหมายบวกลบก็ แทนทิศของเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ใน1มิติเนี่ย ก็ ตรงนี้ก็ได้ว่า ข้างซ้ายมือเราได้แล้วเนาะ มีอยู่2แรงนะครับก็มีอยู่2แรงทางด้านขวาก็เป็นมวลคูณกับความเร่ง ก็ ma ก็เหลือ a ตัวเดียวแล้วกันนะครับ a ตัวเดียว ไม่มีตัวห้อย แต่ทีนี้ a ของเราตัวเนี้ยมันเป็น0ดังนั้นเทอมนี้ก็จะเป็น0ไปนะ เทอมนี้ ก็จะเป็น0ไป เมื่อ เทอมคำว่าเทอมเนี่ยก็คือ ภาษาไทยเขาก็เรียกว่าพจน์เนาะ ครูก็ถนัดเขาเรียกว่าเทอมมากกว่าเมื่อเทอมนี้เป็น0เนี่ย ก็จะได้ว่า t ก็เท่ากับ mg t เท่ากับ mg แล้วก็แทนค่าเลยมวลของวัตถุก็คือ5กิโลกรัมเราขอใช้ค่า g เท่ากับ10นะเพื่อความง่ายในการ คิดเลขนะครับ ค่า g ที่ผิวโลกเนี่ยจริงๆก็เป็น 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนาะ ครูขอแทนด้วย10แล้วกันเพื่อความง่ายในการคิดเลขตรงนี้คูณเลข ก็ได้50นะหน่วยก็กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองก็เป็นนิวตันก็จะได้ว่าแรงตึงเชือกก็จะมี ขนาดเท่ากับ50นิวตัน นะครับ ก็ อันนี้จบไปนะเป็นโจทย์ง่ายๆนะครับก็ให้เป็น แค่แนวคิดไว้ทีนี้ก็มาดู ตัวอย่างถัดไปครับ ตัวอย่างข้อนี้ก็บอกว่า จากรูปนะครับ เอาละจากรูปก็บอกว่าใช้เชือกแขวนวัตถุ มวล m1 เท่ากับ 5 กิโลกรัม คนนี้ 5 กิโลกรัม และ m2 เท่ากับ 3 กิโลกรัมไว้นิ่งๆ จงหา แรงดึงเชือก T1 กับ T2 จริงๆโจทย์ข้อนี้ง่ายนะ คืออ่านโจทย์เสร็จตอบได้เลยนะ อันนี้ก็แต่ก็ขอ แสดงวิธีทำที่ เป็นวิธีที่ เป็นทั่วๆไป นะ มากที่สุดก็คือให้เป็น วิธีที่เป็น general มากที่สุดเพื่อ ให้เป็น แนวคิดแล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ วิธีที่เป็นทั่วไปหรือเป็นวิธีที่เป็น general เนี่ยเราสามารถไปปรับใช้กับโจทย์ ข้อไหนก็ได้นะแบบไหนก็ได้ งั้นครูก็จะแยกวัตถุออกเป็น สองชิ้นนะ ระบบ ก็จะแยก ทิศทีละชิ้นนะครับ ก็คือคิดระบบทีละชิ้นแล้วกัน ก็ขอเขียนแยกออกมาเลยทีละก้อน เอาละก็เอาเป็น ชิ้นนี้ก่อนนะ ให้ M1 เป็นระบบเราก็จะได้วัตถุมวล M1 แล้วก็ดูว่ามี แรงภายนอกอะไรบ้างกระทำกับ วัตถุมวล M1 ก็จะมีแรงตึงเชือกนะครับที่ 1 แล้วก็วัตถุ แขวนวัตถุ อยู่ใกล้ๆผิวโลกเนี่ยก็จะมีแรงที่ โลกดึงวัตถุลงมาในแนวดิ่ง M1G มันจะมีแรงหนึ่งที่ หลายๆคนลืมหรือเผลอนะครับ ก็คือแรง ที่เชือกดึงวัตถุ แรงที่เชือกดึง M1 เนี่ยแรงตึงแรงเส้นเนี้ย ก็ให้เป็นเชือก T2 นะครับ เชือก T2 เนี่ยดึงลงมา ก็อย่าลืมนะครับแรงตึงเชือกก็จะมี ทิศออกจากวัตถุตามแนวเส้นเชือกเสมอนะครับ แรงโน้มถ่วงก็จะลงแนวดิ่งเสมอ normal force จะตั้งฉากกับพื้นเสมอก็จะนักเรียนก็จะต้องรู้จักนะทิศของแรง นะคร่าวๆประมาณนี้ วัตถุ แขวนไว้นิ่ง เมื่อวัตถุแขวนไว้นิ่งเนี่ย ความเร่งของระบบก็เป็นศูนย์นะครับเราก็เลือกกรอบอ้างอิงเลือกยังไงก็ได้ความเร่งเป็นศูนย์เนี่ย นะครับแต่ว่า ครูขอเลือกให้ ชี้ขึ้นด้านบนอย่างนี้เป็นบวกนะ พอได้กรอบอ้างอิงมาแล้วเราก็มาดูว่า เวกเตอร์อันไหนที่ไม่ได้อยู่ในแนวแกน x y บ้าง ก็ปรากฏว่าเวกเตอร์ทั้งหมดของเราอยู่ในแนวแกน y หมดแล้ว ดังนั้นเราก็ มา เขียนซิกมา f เท่ากับ ma นะซิกมา f y เท่ากับ may เอาละอันนี้ครูมอง m1 เป็นระบบก็ตรงนี้เป็นเลข1 แรงในแนวแกน y ก็จะมีอยู่ 3 เทอมเนาะก็มี t1 ซึ่งชี้ขึ้น นั่นเครื่องหมายหน้า t1 เราก็จะให้เป็นบวก นะครับ ก็ เครื่องหมายบวกหน้าสุดนี้เราไม่เขียนนะ t2 ชี้ลงข้างล่างก็ลบ t2 ลบ ทิศของ m1g ลงข้างล่างก็ให้เป็นลบเท่ากับ m1 คูณ 0นะครับความเร่งของระบบ เป็น 0 เนื่องจากว่าวัตถุอยู่นิ่ง ก็เป็นสมการที่ 1 ไปนะ t1 ลบ t2 ลบ m1g เท่ากับ 0 ให้เป็นสมการที่ 1 ทีนี้เราก็มาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มาดูอีกชิ้นหนึ่งให้ชิ้นนี้เป็นระบบ ก็จะได้ว่า คราวนี้ m2 นะ ก็จะมีแรงที่มากระทำกับระบบของเราก็คือ แรงที่เกิดจากน้ำหนักของวัตเกิดจากโลกดึงวัตถุนะครับ ก็คือ m2g แล้วก็มีแรงที่เชือกนะครับ เชือกเส้นนี้ นะครับ ก็ เป็น T2 แต่ ระบบนี้ความเร่งเป็น0นะ เชือกแขวนไว้นิ่งๆเนี่ย A เท่ากับ 0 แล้วก็ใส่กรอบอ้างอิงนะครับ กรอบอ้างอิง ก็เป็นแกน y อย่าลืมว่า2อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันระบบนี้ คือเกี่ยวกันผ่านทางเฉพาะไอแรงดึงเชือก T2 เท่านั้นเอง แต่ว่าการใส่กรอบอ้างอิงอะไรเนี้ยไม่เกี่ยวกัน เป็นอิสระออกจากกัน อันนี้ก็ ใช้ซิกมา F เท่ากับ MA เลย ซิกมา F Y เท่ากับ M2AY แรงในแนวแกน y ก็จะมี T 2ลบ M2G เท่ากับ MAY นะ เหมือนเดิมนะ เทอม นี้เป็นตัวนี้เป็น0นะ ความเร่งเป็น0ทำให้ด้านขวามือของสมการเนี่ยเป็น0แล้วก็เท่ากับ0เลย ขอตั้งอย่างนี้ อันนี้ขอเลือกแบบ วิธีที่เป็นทั่วๆไปนะ เป็น general นะ ถามว่ามันทำให้ง่ายกว่านี้ได้ไหมได้อันนี้ได้ครับไม่ต้องตั้งสมการเยอะแยะอะไรมากมายแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดู ด้วยแล้วกัน ก็ตรงนี้ ก็จะได้ว่า จับสมการที่1บวกสมการที่2นะ เราก็จับ1บวกกับ2ก็จะได้ว่า t 1ลบ t 2ตรงนี้ซ้ายบวกซ้ายเนาะ ลบ m1g ด้านซ้ายมือของสมการที่1ก็บวกกับ 1บวกกับ2นะด้าน ซ้ายของสมการที่2นะครับก็จะเป็น t 2ลบ m 2 g เท่ากับด้านขวาก็เป็น0บวกกับ0ตรงนี้จะพบว่า t 2เนี่ยมันจะหายไป ก็จะได้ t 1 t 1ลบ m 1 g ลบ m 2 g เท่ากับ0หรือว่า t 1เท่ากับ m 1บวกกับ m 2อ้าวดึงตัวร่วมออกเลยแล้วกันนะดึงตัวร่วมออก ดึงตัวร่วม g ออก ก็ เอามวลของวัตถุ นะ มาใส่นะมาแทนค่า มวลของวัตถุก็จะมี3กิโลกรัมกับ5กิโลกรัมนะ m 1 5กิโลกรัม m 2 3กิโลกรัม ก็จะได้เป็นตรงนี้5กิโลกรัมบวกกับ3กิโลกรัมแล้วก็คูณด้วยค่า g ก็คือ10เราใช้ประมาณนะหยาบๆนะ10เมตรต่อวินาทีกำลัง2เพื่อง่ายในการคิดเลขนะครับ ก็เท่ากับ80นิวตัน เมื่อเราได้ t 1มาแล้วเราก็เอา t 1เนี่ยไปแทน ในสมการที่1ก็ได้2ก็ได้ เราก็จะได้เป็น เราก็จะได้ แรงตึง T2 นะครับ ถ้าเลือกของครูเลือกแทน ในสมการที่2นะอันนี้ง่าย จากสมการที่2จากสมการที่2เนาะ เราก็จัดรูปสมการใหม่ นะครับ จากที่ t 2ลบ m 2 g เท่ากับ0เนี่ยครูก็จัดรูปสมการใหม่นะครับ ก็คือเอา m 2 g บวกตลอดนะบวกทั้งสมการก็จะได้ t 2เท่ากับ m 2 g t 2เท่ากับ m 2 g อันนี้ไม่ต้อง รู้อะไรเลยเพราะว่าตอนนี้เรามีข้อมูลหมดแล้วเราก็มาแทนนะครับ เราก็มาเอา m 2มาแทน m 2ก็คือ3กิโลกรัม g ก็คือ10เมตรต่อวินาทีกำลัง2ก็เท่ากับ30นิวตัน เอาละถ้าไม่ เมื่อกี้พูดทิ้งเอาไว้ว่าเรามีวิธีทำง่ายๆนะเรามีวิธีการคิดโจทย์แบบนี้ง่ายๆอันนี้ก็เป็นวิธี ที่เป็นทั่วๆไปนะแล้วก็ มองตรงนี้เป็นพื้นฐานนะเป็นกรอบความคิดถ้าถามว่าทำให้ง่ายกว่านี้ ถ้าทำง่ายกว่านี้ก็ อันนี้เหมาะสำหรับการไปทำข้อสอบนะหมายถึงว่าที่วิธีที่ครูจะทำให้ดูต่อไปนี้เหมาะ ที่จะทำข้อสอบ คือนักเรียน เอา วิธีนี้วิธีที่กูทำตอนผ่านมาแล้วเนี่ยไปทำข้อสอบมันก็ค่อนข้างจะช้านิดนึงแต่ถามว่าช้ามากไหมไม่มากหรอกครับถ้าเราทำจนคล่องเนี่ย ความเร็วของ การทำโจทย์เนี่ยมันขึ้นกับ ประสบการณ์นะครับขึ้นกับความประสบการณ์เราเชี่ยวชาญเราผ่านโจทย์มาเยอะแค่ไหนเรายิ่งผ่านโจทย์มาเยอะมันก็จะเร็ว เดี๋ยวครูจะลองอาจจะทำอีกวิธีให้ดูนะครับจะทำอีกวิธีให้ดูก็คือ ครูจะ คิดทั้งสองก้อนนี้เป็นระบบเลยนะครับคิดทั้งสองก้อนเป็นระบบก็ มาดูกัน เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นิดนึง ก็ขอเคลียร์ออกเลยนะครับ ขอลบออก เอาล่ะ เราก็มองถ้าเรามองทั้งสองก้อนเป็นระบบปุ๊บถ้าเรามองทั้งสองก้อนเป็นระบบก็ ใน รูปนี้เลยนะแรงภายนอกก็จะมี T1 นะครับ T1 เป็นแรงภายนอกแล้วก็โลกดึงวัตถุลงมานะครับ M1G แล้วก็ M2G ระบบ อยู่นิ่งความเร่งก็เลยเป็น0ทีนี้ถ้าเรามองแบบนี้ เราจะ แรงภายนอกขอโทษนะไอแรงดึงเชือกตัวนี้จะกลายเป็นแรงภายในก็จะไม่โผล่อยู่ในสมการซิกมา F เท่ากับ ma นะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจอย่างนี้ แรงที่มันดึงกันเองมันกระทำกันเองระหว่าง M1 กับ M2 เนี่ย มันก็จะ กลายไปเป็นแรงภายในซะแรงภายในของระบบตรงนี้ก็ ให้ กรอบอ้างอิง y ชี้ขึ้นเป็นบวกตั้งสมการได้เลยครับตั้งสมการได้เลยก็ซิกมา F เท่ากับ ma อย่าลืมว่าอันนี้ครูให้m เนี่ยเป็นมวลของระบบนะซึ่งในโจทย์ข้อนี้มันมี m1 กับ m2 เป็น มวลของระบบ นะแรงที่เราคิดแรงในแนวแกน y ดังนั้น ก็จะได้ แรงลัพธ์นะก็คือ T1 ลบ m1g ลบ m2g นะก็จะดูตามลูกศรน้ำเงินที่ครูเขียนนี่แหละ นะครับ เท่ากับ m1 บวกกับ m2 คูณด้วยความเร่ง 0 ดังนั้น T1 ก็เท่ากับ m1g บวก m2g ดึงตัวร่วมบอกก็จะได้เป็น m1 บวกกับ m2 คูณด้วยความเร่ง g อันนี้ก็ไม่ทำต่อนะเพราะเมื่อกี้ทำไปแล้ว นะครับทำไปแล้วว่าหลังจากเนี้ยนักเรียนทำไงต่อ ก็อันนี้ ก็เหมือนกับวิธีที่ ครูทำผ่านไปแล้วเนาะเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ ก็สมการนี้อันนี้เราก็จะไม่ทำต่อ คราวนี้พอนักเรียนทำตรงนี้เสร็จ ตอนที่หา t 2เนี่ยนักเรียนจำเป็นต้องเลือกให้ก้อนหนึ่งก้อนใดเป็นระบบนะครับ อาจจะเป็น t 2เป็น m 2เป็นระบบ ก็จะเห็น t 2เนาะหรือเอา m 1เป็นระบบก็ได้ นะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแบบสั้นๆนิดนึง เพราะว่าครูมีเวลาค่อนข้าง จำกัดเนาะ ก็ให้ไปฝึกซ้อมเอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ